โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้อยู่เกม My Hero Academia The Strongest นะฮะ Hero นะฮะ ถ้าใช่นะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้อยู่การสุ่มหาออไมเนาะ ไม่ใช่อะไรวะ ดีผมก็เลิกเล่นไปนานแล้วพอดีเห็นออไมกลับมาก็เลยเข้าเกมมาฮะ ว่าอยากได้ออกไม้มากนะฮะ นี่ก็มีอยู่ยี่สิบใบเนาะทุกคน อืม ดีดออกก็คือ ศูนย์จุดหก นะทุกคน แต่ผมมีการันตีอยู่หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นก็ได้สองตัวคือคุ้ม แต่ไม่น่าได้หรอก จัดไปครั้งที่หนึ่ง ออกไหมใช่ไหม ออกไหม ไม่รู้หรอก หูก็ตาย หูก็ตาย ปึ๊บ อื้อหือ ว่าอะไรมันรัวอย่างไง เออ อีกตัวครับ อีกตัว จัดไป นัมเบอร์วันเลย อันดับวัน อันดับหนึ่ง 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 โอ้ดูไม่เป็นหนึ่งครับ รอให้นี่หายก่อน โอ้จะแคปหน้าจอ อืม ที่ ที่กึ้น โอเคนะ โอเคนะ จะเป็นการต่อยสี่ครั้งนะ อืม ไม่อยากรู้อยากรู้ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น หนึ่งสอง วันนี้ครั้งแรกไอ้สอยเป็น
覚悟はいいかい？
โอเคนะทุกคน ไปดูกัน หนึ่งสอง อะไรอะไรวะหนึ่ง สอง เฮ้ยแม่ง มันใช้ยังไงทุกคน หนึ่งสอง อืม ยังไงวะ อืม โอ้ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนแบบ หนึ่ง สองแล้วก็กดค้าง โอ้ ไม่รู้ทุกคนเข้าใจกันนะ
デトロイトスマッシュ
อืม
デトロイトスマッシュ
ตัวตัวสมิธ ประมาณนี้นะทุกคน ไป คุยมาก คุยมากนะ คุยมาก อืม อืม สอง อืม โคตรโหดเลยทุกคน เดี๋ยวมาลองท่านี้นะ กดอันนี้อันนี้สองครั้งเนาะ หนึ่ง
私が来た
หนึ่งสอง
ニューハンプシャースマッシュ
แคปไว้ทุกคนเดี๋ยวขอแคปไว้ก่อนอันนี้มันยาว อีกอันเดียวนะอันนี้ท้ายแล้วทุกคน อันนี้เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ ก็ค่อยอันนี้โอ้
ニューハンプシャースマッシュ私が来たデトロイトスマ
นี่ นี่ เด็กตัวตัวสมิ
シュユナイテッドステイツ・オブ・
นี
スマッシュ
่ โคตรตึงโคตรกู้เลยทุกคน งั้นคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผมไปแหละ ก็ไม่รู้เดี๋ยวไม่น่าจะมีอะไรรีวิวแหละเอาไหมก็น่าจบแค่นี้ นะทุกคนไปแหละขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย